สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้จะมาสอนการปลูก นะฮะกิ่งตอน ผักหวานป่านะครับ พันยอดสีทองใบใหญ่นะครับนะครับอ่าช่วงนี้เรามาดู อุปกรณ์ก่อนทีละอย่าง นะฮะ อันนี้เป็น ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะครับอาจจะเป็น ขี้วัวแห้งหรือขี้ควายแห้งก็ได้ครับอันนี้นะเป็นมูลสัตว์นะครับ ส่วนอันนี้คือฟูรดานนะครับถ้าดินเรามีปลวกถ้าดินเรามีปลวกเราใช้ฟูรดานช่วยนะครับ ถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีปุ๋ยคอกนะครับนะ เราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอาจจะเป็นมูลค้างคาวอัดเม็ดอย่างนี้ ก็ได้นะครับ สำหรับการเตรียมหลุมนะครับ นะครับ การเตรียมหลุมนั่นคือเราขุด ค่อนข้าง กว้างๆนิดนึงสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนความกว้างนะครับ ความลึกก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ หลังจากที่เราขุดแล้วนะครับเราก็นำดินนะฮะของเดิมนะฮะ มากองไว้นะครับมากองไว้ เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นดินเกษตร นะครับ เป็นดินเกษตร ห้าถุงร้อย หกถุงร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับเราก็นำดินเกษตรมาผสม นะครับ มาผสมกับดินเดิมเราอย่างนี้นะครับ พอสมควรนะฮะมาผสมกับดินเดิมนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้ากันนะครับ นะฮะคลุกเคล้ากัน ให้ทั่วนะครับคลุกเคล้ากันให้ทั่ว นะครับ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรามี ดินเรามีปลวกนะฮะเราก็ใช้ ฟูรดานสักประมาณ นะครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะครับโรยลงไป นะครับ ป้องกันมือนะฮะ สัมผัสกับสารเคมีด้วยนะครับ โดยใส่ถุงมือนะครับการใส่ถุงมือ อ่า อันนี้ก็เป็น อ่า ขี้วัวแห้งขี้ควายแห้งนะฮะต้องผ่านการหมักนะฮะยิ่งผ่านหนึ่งปีได้ยิ่งดีนะครับเขาจะไม่ร้อนนะครับผสมลงไปนะครับ สักหนึ่งกะลาหนึ่งกะลาสองกะลาก็ได้ครับ อย่างนี้ ครับ แต่ถ้าไม่มีนะฮะปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายแห้งเราก็ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะอาจจะเป็น มูลหมู อัดเม็ดขี้ขาวอัดเม็ดนะครับ มูลควายมูลวัวอัดเม็ดก็ได้ครับใส่ลงไปสักสองช้อนสามช้อนโต๊ะนะครับ เมื่อเราทำการผสมเสร็จแล้วนะฮะ นะครับเมื่อเราทำการผสมเสร็จแล้ว เราก็เอาดินที่ผสมผ่านการผสมเนี่ยนะกบลงไปอย่างเก่าครับ กบลงไปอย่างเก่านะครับ อืม นะดินเดิมด้วยฮะกบให้หมดเลยนะครับ ดินเดิมของเขาเนี่ยฮะกบลงไปหมดเลย นะครับ แล้ว รดน้ำเลยครับ เห็นไหมฮะรดน้ำ รดน้ำให้ดินมันยุบลง นะฮะสังเกตนะครับดินยุบแล้ว สังเกตนะครับดินยุบแล้ว กดนิดๆนะฮะอ่า เติมลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ นะฮะ อ่า เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ เราก็นำกิ่งตอนที่เตรียมไว้ สังเกตดูครับกิ่งตอนผักหวานป่าของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกนั้น พันยอดสีทองใบใหญ่นั้นรากจะเต็ม โคนกิ่งเลยเห็นไหมฮะรากจะเต็มโคนกิ่งเลย ถึงจะมีอัตราการรอดสูง นะเป็นกิ่งตอน ผักหวานป่านะครับที่ได้มาตรฐานพร้อมปลูกอัตราการรอดจะสูง ลักษณะพิเศษของกิ่งตอนก็คือเราจะมีตอก นะครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยส่วนมากจะเป็นตอกมัดนะครับจะไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ กิ่งตอน เราก็ตัด นะฮะที่ที่จุกก่อน ครับ นี่ฮะจุก ค่อยๆตัดออกนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ พอตัดจุกออกปั๊บ นะ เราก็แกะตอก พี่น้องดูนะครับ เราแกะตอกออก นี่ฮะแกะตอกออก แล้วก็ค่อยๆนะฮะค่อยๆเอาพลาสติกนะครับ พลาสติก ที่หุ้มอยู่เนี่ยค่อยๆแกะออกนะครับ แกะง่ายครับเพราะว่ารากเขาเต็มแล้ว นะฮะจะไม่มีการแตกออกมานะฮะ พี่น้องดูรากครับ รากสวยงามเห็นไหมรอบเลยเนี่ย รอบเลย วิธีการปลูกสงสงสัยว่าทำยังไงเราก็ใช้มือเนี่ยนะฮะ อ่าจกจกหลุมนะฮะให้หลุมให้เท่าสักกำปั้นนะฮะ เท่าสักตุ้มตอนนะครับ นะครับ แบบนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ ครับเสร็จแล้วเรากะว่าพอวางกิ่งตอนลงไปเนี่ย ให้ตุ้มตอนเนี่ย นะครับลึกจาก ผิวดินเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว นะครับหนึ่งนิ้วเห็นไหมประมาณหนึ่งนิ้ว ประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กบ กลบนะครับ แล้วนำหลักมานะครับเพื่อยึดนะฮะ กดปักลงไปนะยึดไหมให้เขาแน่นไม่ให้เขา ต้น ไม่ให้ต้นคอนแคลนนะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ เชือกผูกไว้ เอาเชือกมาผูกไว้ นี่นะครับ ยึดลำต้นนะฮะเพื่อไม่ให้คอนแคลนนะครับ ยึดลำต้นเพื่อไม่ให้คอนแคลน อ่าผูกอย่างนี้นะครับผูกเลย อ่า เสร็จแล้วก็เอาหลักมาปักอีกนะครับ หลักมาปักเป็นสามเส้านะครับ อย่างนี้ กะให้ได้ อ่า ระยะพอดีนะฮะ นะครับ กะให้ได้ระยะพอดีนะครับ เสร็จแล้ว เราใช้สแลน นะครับ ใช้สแลนหุ้มนะครับใช้สแลนหุ้ม เหมือนกับทางนู้นด้วยนะครับทางนู้นด้วยนะครับใช้สแลนหุ้มเห็นไหมสามหลัก ใช้สแลนหุ้ม หลังจากปลูกเสร็จปั๊บ รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมฮะรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเอาสแลนหุ้มนะครับรดน้ำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าหุ้มแล้วถึง ถึงรดก็ได้นะครับ พอหุ้มเสร็จ นะครับ เวลาผ่านไป สิบถึงสิบห้าวันสังเกตดูครับเขาจะแตกยอดเห็นไหมฮะ นี่จะแตกยอดออกมา ยาวสวยงามครับ สิบถึงสิบห้าวันนะครับ นะครับ ต่อไปแล้วก็รดน้ำตอนเช้าวันละครั้งนะครับ รดช่วงเช้าวันละครั้ง นะครับ แล้วเขาก็เจริญเติบโตแบบต้นนี้ต้นนี้เป็นของเจ้าเอนะฮะชัยยาชัยยามิตรชัย กับนายงเชิญยิ้มนะครับมาถ่ายทำ รายการครัวรั่นทุ่งแล้วก็ สาธิตวิธีการปลูกวัตถุดิบเพื่อประกอบอาหารนี่คือนะครับเจ้าเอชัยยามิตรชัยกับนายงเชิญยิ้มมาปลูกไว้ เขาก็จะเจริญเติบโต นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับจนอายุ นะแปดเดือนถึงหนึ่งปี นะก็จะเจริญเติบโตแล้วก็จะนำมา บริโภคได้นะครับสำหรับขั้นตอนการปลูก ผักหวานป่าพันยอดสีทองนะฮะการปลูกกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่วันนี้ก็ ต้อง กราบเรียนพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับถ้ามีโอกาสหน้าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้รับทราบกัน ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ ครับขอเสนอแนะนะครับก่อนที่พี่น้องจะปลูกกิ่งตอนผักหวานป่านั้น พี่น้องจะต้อง ตัดสั้นนะฮะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ